สวัสดีครับ พี่น้องชาว HARDWAREHOUSE อยู่พี่ดนัยใจดีเช่นเคยนะฮะวันนี้พี่ดนัยอยู่ที่สาขาเปิดใหม่นะครับเป็นสาขาที่ สิบ ของ HARDWAREHOUSE แล้วนะครับ ต้องบอกว่าเราจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะสาขานี้อยู่ที่สาขาบ่อวินอมตะซิตี้สองนะครับผมถ้าพี่น้องเข้ามาเข้ามาไม่ยากฮะช่องทางการเดินทางมานะฮะถ้าพี่น้องเข้ามาทางอมตะซิตี้สองนะครับแล้วก็เลยเข้ามานิดนึงก็จะเจอป้ายของ HARDWAREHOUSE นะครับแล้วเรามีการเปิดงาน Grand Opening ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะพี่ดนัยเลยมาชวนเชิญพี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้ หรือว่าพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะมาเยี่ยมชมแล้วก็มาเปิดงานร่วมกันนะฮะเพราะในวันงานเรามีสินค้าลดแลกแจกแถมเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าบาทเดียว สินค้าราคา เก้า บาท สินค้าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสินค้า หนึ่งแถม หนึ่ง สินค้าช็อคไพรส์เยอะแยะมากมายนะฮะต้องบอกว่ามาวันนั้นนะครบจบในที่เดียวแน่นอนครับพี่ดนัยอยากเชิญชวนให้ทุกท่านมากันเยอะๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่ดนัยจะพามาเยี่ยมชมข้างในนะฮะบรรยากาศข้างในนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามพี่ดนัยไปรับชมกันได้เลยครับว่า HARDWAREHOUSE ขายอะไรบ้างครับผม และนี่นะครับก็คือบรรยากาศภายในนะครับ และวันนี้พี่ดนัยผมมาเจอพี่เพนด้วยนะครับพี่เพนสวัสดีครับพี่เพน
อ๋อคุณนายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเชิญชวนพี่น้องแถวเนี้ยมางานวันเปิด
อ๋อเหรอคะ โอ้ดีเลยค่ะ
อ่าฮะเป็นยังไงบ้างงานเปิดวันนี้จะมีอะไรบ้างบอกลูกค้าหน่อย
จะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ
ครับผมฝากหน่อยฝากหน่อย
อย่าลืมนะคะวันที่หนึ่งมีนาคมนี้
ครับ อ่า
นะคะเราจะมีห้างใหญ่ๆอีกหนึ่งห้าง
ห้างใหญ่หนึ่งห้างเป็นห้างเครื่องมือช่าง
มีเครื่องมือช่างนะคะสินค้าแบรนด์ชั้นนำอีกมากมายเลย
อ่า มากมายครับผม
มากมายเลยซึ่งชาวบ่อวินเองจะได้สัมผัสและตะลึงตะลึงพึงเพลิดเลย
อ่าแต่แต่ถ้ามาในวันที่หนึ่งจะได้อะไร
กับ Hardware House มาวันที่หนึ่งนะคะทุกท่านจะได้ของฝันของฝากกลับไปมากมายเลยค่ะ
อ่า เออไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าบาทหนึ่งใช่ไหม
สินค้าราคาหนึ่งบาท
สินค้าราคาเก้าบาท
เก้าบาทก็มีเก้าบาทนี่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้า
อ๋อสินค้าช็อคไพรมี ใช่ใช่แต่แต่เก้าบาทนี่ใครมาก่อนได้ก่อนนะ
ใครมาก่อนได้ก่อนรีบมาเลยมาแต่เช้ามืดเลย
เอ อ เออ สาขาก่อนหน้านี้เราเปิดแต่เช้านี่คนมารอเต็มเลยนะ
คนมารอตั้งแต่ตีห้านะคะค่ะ
เออสาขานี้ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ
น่าจะเป็นเช่นนั้น
อยากให้พี่น้องทางโซนนี้มาหน่อย
มาเลยค่ะนะคะ
เออฝากฝากนิดนึงพี่เพน
มี เอออยากจะฝากนะคะพี่น้องชาวบ่อวินอมตะซิตี้นะคะอย่าได้พลาดเป็นอันขาดเลยนะคะเพราะว่าเรามีกิจกรรมดีๆ
ครับ ครับ
ให้กับพี่น้องชาวบ่อวินในย่านนี้เลยนะคะต้องมาถ้าไม่มาคือคุณพลาดแน่ๆนะคะเชิญเชิญนะ
ครับผม มาง่ายไหมถ้ามามายังไงพี่เพนถ้าจะมาสาขาเรา
ถ้าจะมาสาขาเรานะคะมาจากทางด้านบ่อวินนะคะขวามือนะคะถ้าขึ้นด้านบนก็เลยมาแล้วยูเทิร์นแรก
อ่า ครับ ป้ายใหญ่ๆอ่า อ่า อ่า
ผ่านวัดโปร่งสะเก็ดนะคะสังเกตป้ายเขียนว่า Hardware House
โป่งสะเก็ด โอ้ ใหญ่ๆเลย
ใหญ่เลยนะคะชัดเจนค่ะ
เห็นชัดเจนแน่นอน โอเค
เรียบมาเรื่อยๆเลยจะเห็น Hardware House ตัวใหญ่ๆเลย
สุดยอดมากๆสุดยอดมากก็พี่น้องอย่าลืมมากันนะฮะในวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้นะฮะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับรองว่าได้สินค้ากลับบ้านติดไม้ติดมือในราคาถูกแน่นอนนะ
แน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณพี่เพนมากนะครับอย่าลืมมาเจอพี่เพนด้วยนะครับ
โอเคแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ โอเคค่ะ